I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมกำนันสาวนะใช่ปะเกมนี้ก็เรียกว่า หรือโจรสลัดหญิงก็ไม่รู้นะมันเรียกหลายหลายอย่างเหลือเกินนะครับเกมนี้เนาะ แต่ผมเรียกว่ากำนันสาวนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาตุมา5,000นะทุกคนนะก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูนะครับแบบว่าไม้เดียวโดดโดดไปเลยนะครับแบบว่าไม้เดียวแบบว่าจอๆอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็จะไปเบส30นี่แหละนะครับนะ หรือ50ดี อ่ะ50ไปเลยนะครับ3,750นะครับผมนะจัดไปเลยไม้เดียวรู้เรื่อง ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะฮะก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อ อ่ะโอเคนะครับก็10หมุนนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ แต่ความพิเศษของเกมนี้นะครับตัวคูณมันคูณกับตัวคูณอีกทีนะครับนะ ก็คูณสูงสุดนะครับถึง1024นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้บ้างนะ1024บักปอบไง เกินไปวะนะครับว้าวรัวๆเลยเหรอ ไหลไปครับอ้าวสวยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้แตกแหน่ไม้แรกอีกแล้วนะครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย คูณ512เยสมาเตอร์ฟัก โอ้โห คูณ512นะครับโอ้โห โอ้โหถ้ามันมีสัก300-400นะแบบว่าคอมโบ300-400นี่คูณ500กว่านี่โอ้โห ยังไงก็เกิดนะครับโอ้โหเป็นไงไม้เดียวโดดๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะว่าวแล้วนะทุกคนนะคือมาเฉยเลยนะครับ อ่ะโอเคสวยอุ้ย อุ้ยสวยพี่สวยครับไหลไป โอเคนะครับยิ่งไหลตัวคูณยิ่งสูงนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ อ่ะโอเค น่าจะซื้อได้แค่ไม้เดียวนะทุกคนนะเพราะว่าน่าจะบวกกันแหละนะครับ ไม้แรกแตกเฉยนะครับเป็นไง ของจริงนะครับไม่ต้องพูดเยอะ หรือจะซ้ำดูอีกไม้เดียววะ ผมกลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปนะทุกคนนะผมก็ ซ้ำดูอีกไม้ไหม มัน3 นาทีเองโอเคมา ซ้ำเบสเดิมนะครับ 3,750 นะครับไป โอเครู้เรื่องนะครับ โอ้โหเกินไปวะนะ โอ้โหดูเรียบร้อยไม้นี้นะครับ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เป็นอย่างนี้เรียบร้อยนะครับโอ้โหไม่น่าเลย โอ้โหรอเฉยดู โอ้ยดูวาย โอ้โหดูวายนะครับมา แล้วมันไม่คอมโบต่อนะเพราะว่าตัวคูณมันขึ้นนะครับ มันขึ้นเอ้ยมันขึ้นเรื่อยๆนะมันก็เลยไม่คอมโบนะครับนะอ่ะโอเค 4,880 นะครับ เกือบขิดไปแล้วนะฮะ แต่ไม้นี้น่าจะไม่แตกโหดนะทุกคนนะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหมวกมาอีกรอบนึงโอ้โหเต็มเต็มดิเป็นไงล่ะมึงเอ้ย ไม่ต้องพูด จัดไปนะครับแบบเต็มคาราบิลนะทุกคนนะโอ้โหอย่างสุดกดหยุดไปเลยนะฮะ โอ้ยสุดไม่สุดนะครับนะ เพื่อนไปกินข้าวผมไปกินข้าวครับ ไม้ละ10,000ซื้อไม้ 3,700 ถือว่าแตก อย่างสุดนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องทุกคนก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับนะ รู้เรื่องนะครับก็ถือว่าแตกแบบดุดันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับต่อก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าได้ทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ